พาปลูกต้นหอมหอมใหญ่ใบแมงลักค่ะ ดินที่เล็กนำมาปลูกวันนี้นะคะ ก็เป็นดินที่เล็กผสมขี้ควาย แกบดิบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หมักไว้นานแล้วเราก็เสริมอาหารด้วยดินก้ามปูลงไปบ้างค่ะ ผสมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้นะจ๊ะเล็กเลือกใช้เข่งเบอร์หกนะคะปากเข่งจะมีขนาด สิบสี่ นิ้วค่ะ ระหว่างที่เล็กบรรยายภาพให้ทุกคนได้เห็นได้รับฟังนะคะ อาจจะมีเสียงเพลงแทรกเข้ามาไม่ต้องตกใจค่ะ เล็กเปิดเสียงวิทยุไว้นะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะที่บ้านมีเข่งขนาดใหญ่กว่าหรือเล็กกว่านี้นะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ ตัวก้นเข่งนะคะ มีรูที่กว้างมากเลยก็เลยลองด้วยเยื่อกระดาษนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตักดินใส่ไปเลยค่ะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ของเข่ง ใช้มือทั้งห้านิ้วของเรานี่นะคะ เกลี่ยเกลี่ยดินให้เท่ากันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเรามาเริ่มกันที่หอมหัวใหญ่กันเลยค่ะ ปักทั้งสามหัวเลยนะคะ ไม่ต้องใกล้ชิดกันมากนะคะปักแค่ครึ่งเดียวของหอมหัวใหญ่ก็พอนะคะ เอาดินโปรยๆนิดนึงก็พอค่ะ มาต่อกันที่เข่งที่สองที่สามกันเลยค่ะ ตักดินให้ครึ่งหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะ เข่งนี้จะปลูกต้นหอมนะคะ ต้นหอมมีประมาณสามกอค่ะ เข่งสุดท้ายค่ะจะเป็นเข่งแมงลักนะคะ ใครที่ชอบกินแมงลักเหมือนเล็กนะคะ มาดูได้เลยค่ะ เล็กก็จะลิใบด้านล่างออกก่อนนะคะ จากนั้นก็จะปักปักปักลงไปค่ะ เพื่อนๆเคยเจอเหมือนกันไหมคะ เวลาไปจ่ายตลาดแม่ค้าชอบเอาต้นกะเพรากับต้นแมงลักนี้ไปไว้ข้างกันเลยค่ะ และบางทีนะคะ ดิฉันก็ไม่ได้ดูค่ะ อยากกินผัดกะเพราดันซื้อใบแมงลักมา วันนั้นสรุปไม่ได้กินผัดกะเพรากะเราก็บอกกันอยู่นะว่าใบกะเพราอ่ะต้นมันจะแดงๆ ใบแมงลักต้นมันจะเขียวๆหน่อยอ่ะเรามาพูดถึงสรรพคุณของใบแมงลักดีกว่า ใบแมงลักนะคะ ก็แก้หวัดแก้ไอขับลมได้ด้วยนะคะ แม่มือใหม่ค่ะ อย่าลืมไปหาซื้อมากินนะคะ ใบแมงลักช่วยขับน้ำนมได้ดีมากๆเลย สายสุขภาพไม่พูดถึงไม่ได้เลยน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเม็ดแมงลักนี่ช่วยขับคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล ป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปตักน้ำที่บ่อมารดน้ำให้กับต้นหอมใบแมงลัก แล้วก็หัวหอมใหญ่เราให้ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ